หน้าคมๆเนี่ยเขาชื่ออะไรค้าก็บอกชื่ออีทแล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหนบ้านนี่เองตรงนี้เนี่ยหลังหลังหลังวิกเนี่ยเอ้ยถ้าถามอย่างเงี้ยชอบเขาใช่ไหมอะไรเองอะ
อืม อ่าค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็เขาก็สวยดีกับผมก็บอกอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะย้อนหลังกลับไปค่ะเจอกันยังไงคะ
ก็คือ ไปไปดูลิเกน้ากล้วยกับคุณแม่ค่ะคุณแม่ชอบชอบดูลิเก
อ๋อ ค่ะ
แล้วทีนี้วิกที่น้ากล้วยไปเล่นเนี่ยจะอยู่ใกล้บ้าน
อ๋อ
พอตอนเย็นเราก็จะไปเดินหน้าโรงลิเกไปซื้อขนมกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะไปส่องลิเกลิเกก็ส่องอยู่นะคะ
อ๋อตอนนั้นยังไม่ได้ส่องเขาว่าเขาส่องเรา
อ๋อเขาอ่ายังไงคะน้ากล้วย
มาดูลิเก
นั่นนะกล้วยเป็นพระเอกเหรอคะ
เป็นตัวตลกครับพี่พี่ฉอดครับ <laughs> แต่ว่าคณะนั้นเป็นคณะของพ่อพ่อผมเนี่ยเขาก็มานั่งดูลิเกตามแม่เขาอะนะทีนี้ผมก็เล่นเล่นไปแล้วเห็นแวบๆละผมก็ไปแหวกม่านดู เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ ดำๆคมๆเฮ้ยน่ารักดีเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สะดุดตาเขาตั้งแต่ตอนนั้น
เอาแต่จริงๆเป็นคนที่หน้าเปรี้ยงมากเลยนะ
คมเนาะค่ะ
ใช่ไหมเป็นคนที่หน้าชัดมากเลยแบบเดินมาปุ๊บแบบหน้าแบบหน้ามันเด้งออกมาเลยอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้น
ครับ
น้ากล้วยอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นผมก็น่าจะสัก ยี่สิบ
อืมแล้ว
อืมค่ะ
ประมาณสิบหก สิบหก สิบเจ็ดประมาณนี้
โอ้ก็กำลังวัยรุ่นกำลังแบบว่าโบ๊ะบะเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็ใช่ใช่ก็โดนอ่ะโดน
โดนโดนใจ
แล้วทำไงอะคะ
ก็ ถามแม่แม่ค้า
ทำแม่ค้า
แม่ค้า หน้าโรงลิเกที่เขามาขายอ้อยควันอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะค่ะ
สอบถามกับแม่ค้าหน้าคมๆเนี่ยเขาชื่ออะไร แม่ค้าก็บอกชื่ออีทแล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหนบ้านนี่เองตรงนี้เนี่ยหลังหลังหลังวิกเนี่ยเอ้ยถ้าถามอย่างเงี้ยชอบเขาใช่ไหมอะไรเองอะ
อืม อ่าค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็เขาก็สวยดีกับผมก็บอกอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เอาไหมล่ะจะติดต่อให้เอาไหมล่ะ
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ย เรายังไม่ทันเสนอเลยแม่ค้าสนองมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ได้สนใจอะไรผมหรอกผมก็ผมก็ สนใจเขาอยู่ฝ่ายเดียวแหละ จนกระทั่งกับแม่ค้านั่นแหละก็เป็นตัวกระตุ้นให้เรา <laughs> ให้เราพยายาม เดินหน้าต่อไป
ค่ะ
ผมก็เลยใช้วิธีเขียนจดหมาย
อ่า
ฝากแม่ค้า
ในจดหมายอะค่ะคือจริงๆแล้วยุคนี้อาจจะไม่เข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยกว่าจะรักกันทีมันสื่อสารผ่านจดหมายกันเยอะมาก
โอ้
น้ากล้วยเขียนจดหมายได้หวานมากเลยไหมคะ
น่าจะหวานนะผมในยุคนั้นผมมากั่นกรองเต็มที่ประกอบกับเราเป็นลิเกด้วย
ยกยก
น่า
อ๋อ
ตัวอย่าง
จะมีเจ้าบทเจ้ากรหน่อย
ยกตัวอย่างเนี่ย
ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด
อ๋อเหรอมันคือเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ยิ้มเสียเถิด ก่อนเปิดจอมอ
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ใน
ก็เขียนเป็นบทเป็นกลอน
ในในในตอนนั้นน่ะครั้งแรกที่เรารู้ว่าคนคนนี้มาจีบเราก็คือจดหมายมันมาถึงอะฮะ
ค่ะ จดหมายมาถึงแล้วก็แม่ค้าหน้าโรงโรงลิเกเขาก็มาบอกว่าเนี่ยมีตัวโจ๊กนะชื่อไอ้กล้วยมันชอบอะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
แล้วเขาก็ฝาก
เขาเรียกไอ้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
หรือว่าเรียกเองเมื่อกี้
ไปคิดเอาที่บ้าน
แล้วตอนนั้นสนใจไหมคะรู้สึกยังไงคะ
ยังไม่สนใจยังไม่สนใจค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราเรียนหนังสือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นวัยรุ่นอ่ะก็มีแฟนแบบสมัยเรียนอะไรเงี้ย
อ
อื
ก็มี
ื
ม
ม
ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรเขา
ค่ะ
อืม
จนเขา มาจีบเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เห็นว่าเอ้ยเขาคงจะชอบเราจริงอะไรเงี้ยก็เริ่มเปิดใจ
ตอนที่เปิดอ่านจดหมายตอนนั้นอ่านแล้วรู้สึกพิเศษมากขึ้นเรื่อยๆไหมคะหรือบางคนถ้าเกิดไม่สนใจก็ไม่เห็นต้องอ่านเนี่ยขี้เกียจ
ก็แรกๆแรกๆก็ไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรค่ะก็เฉยๆอ่านแล้วก็แม่ค้าก็จะถามว่าอ้าว
ค่ะ
พูดภาษาแบบบ้านมาตอบให้มันมั่งเหรออะไรเงี้ยเราก็บอกเราไม่ตอบ
แล้วไม่ตอบจริงๆไหมหรือในที่สุดมีวันตอบไหมฮะ
ไม่ตอบค่ะ ไม่ตอบค่ะ
ไม่เคยตอบเลย เห็นไหมฮะสวยยิ่ง
และแล้วตอนนั้นคือนายอีทก็มีแฟนอยู่ในตอนนั้น
ใช่ค่ะมีแฟนพี่กล้วยเขาก็มาจีบเราก็เลยบอกว่าอย่าอย่ามาจีบเลย
ค่ะ
มีแฟนแล้ว
อ่า
ถ้าเขาบอกอย่างนั้นจริงนะ
บอก
ท้อถอยไหมคะ
ก็ใจหายวูบ
ใจหายวูบ
ใจหายวูบ
แล้วเขียนจดหมายตอบไหมคะ
อืมผมก็ ก็ตื้อนะตื้อเท่านั้นที่มันน่าจะครองโลกอย่างที่เขาว่านะแต่ว่าในในวันแรกๆที่เขียนจดหมายฝากแม่ค้าไปมันยังไม่ประสบความสำเร็จนะแต่ว่าเขาก็คุยด้วยเขาคุยด้วยตลอดนะ
ค่ะ อืมค่ะและที่สุดแล้วนายอีทก็เริ่มมีปัญหากับแฟน
ก็คือแฟนที่เราชอบน่ะ
ค่ะ
เขาเขาเป็นคนเราเรามีเพื่อนเยอะมีเพื่อนทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราเป็นคนง่ายๆ
ค่ะ
เอาเฮไหนเฮนั่นไปไหนไปนั่นกระโดดซ้อนมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนเหมือนเหมือนหึง ว่าเราชอบคุยกับคนนู้นคนนี้อะไรก็เกิดการงอนกัน
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็เผอิญไปทำงาน ต่างจังหวัดก็เลยเริ่มห่างๆกัน
Club Friday Show จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง